สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนวันนี้ก็ผมช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel นะครับก็อยู่ที่บ้านเกิดเมืองนอน ก็จะปีใหม่แล้วพี่น้องปีใหม่แล้วก็จะปีใหม่ก็ไม่มี เอ่อหมูหมากาไก่เหมือนกับคนอื่นเขา เมื่อคืนก็ไปหากบนาได้สองตัวพี่น้อง หากบนาได้สองตัวก็ไปหาส่องตามคลองตามคลองตามนาที่เขาเกี่ยวข้าวแล้วก็จะจะมีน้ำน้ำยังไม่แห้งก็พวกกบนามันยังไม่จำศีลมันก็ไป หากินพวก หอยพวกหอยพวกปูพวกปลาซิวอะไรเงี้ยก็ไปเจอสองตัวก็จับมาได้ก็เลยวันนี้ก็ คุณย่าย่าแผนก็จะปิ้งปิ้งไว้ตำครับตำกบแบบเสาะกราวแถว สูตรแถวอีสานใต้เราครับตำกบสูตรอีสานใต้อ่าที่สุรินทร์เดี๋ยวมาดูกบกันพี่น้องก็กบนาครับกบนาอ่ามาดูกันนะครับ มันน่ากินมากครับปีใหม่นี้ได้กินกบนาครับ นี่พี่น้องกบนากำลังปิ้งย่างสองตัวครับนี่ครับโอ้ นี่ครับเมื่อคืนก็ ไปหามาได้สองตัวก็พอได้ เก็บไว้ตำตำสูตรอีสานใต้ครับพี่น้องนี่ครับกบนา อ่า ก็ถือว่าตัวสายกลางครับ ตัวนี่ครับ กบนาก็จะไซส์ประมาณนี้ครับพี่น้องครับนี่ครับ ไซส์นี่ครับประมาณสามตัวโลนี่ครับ สามตัวโล ถ้าเล็กกว่านี้ก็สี่ตัวโลนี่ครับโอ้ยดูครับดูมันครับตรงท้องครับพี่น้อง อืมดูครับ มันเยิ้มเลยครับพี่น้องนี่ครับช่วงนี้กบจะจำศีลก็จะอ้วนหน่อย อ่า นี่ นี่ก็เป็นเตา ถ่านเตาฟืนเรานี่นะครับง่ายๆนี่โอ้ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็จะทำเมนูตำครับเดี๋ยวคุณย่าแผนจะ จัดการเมนูนี้ว่าคิดถึงลูกชาย ลูกชายนานๆได้กลับบ้านทีก็ จะตำฝีมือสูตรอีสานใต้กินแซ่บอีกแล้วพี่น้องอู้จะไปหา <coughs> จะไปหาขนึงที่ไหนเนาะนี่ครับพี่น้องไปหาขนึงที่ไหนเออ นี่พี่น้อง
บอกอย่างนาครึม
อันนี้ก็มานอนมานอนอยู่ เขาเรียกว่านอนตากยุงครับนี่ คุณย่าแผน นี่พี่น้องสวัสดีปีใหม่คร
ครั
บเอั
บ
ออายุมั่นขวัญยืนแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลาน
เออ
ไปนานๆนี่ครับคุณย่าแผนอายุเจ็ดสิบหก
เออ เออ
นี่ครับอายุเจ็ดสิบหกปีแล้วพี่น้อง
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามบ่เจ็ดเจ็ดสิบสาม
เออ
นี่ครับฟันยังอยู่ครบครับฟันโรงพยาบาลครับ <laughs> <laughs> นี่ครับ ก็เป็นคุณแม่ผมเองครับ ส่วนคุณพ่อนี่เสียไปตั้งแต่ เอ่อเสียน่าจะ ครบครบยี่สิบปีแล้วมั้ง เนาะน่าจะ
ไม่
เกือบเกือบ
สิบห้าปีตรงนี้แหละ
เออครับ คุณพ่อก็ได้เสียไปหลายปีแล้ว ก็เหลือคุณแม่ ก็มีพี่สาวพี่ชาย ส่วนพี่สาวก็เขามีครอบครัวก็อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านข้างเคียง ส่วนพี่ชายยังไม่มีครอบครัว แต่ว่าพี่ชายก็ไปทำงานอยู่ที่ประเทศ ไดบูดูไบ <laughs> นี่ครับประเทศแห่งเมืองเมืองเศรษฐีแต่ว่าเราไปในนามแรงงานแรงงานก็ไปเป็นช่าง ช่างกลอยู่นู่นครับ ก็ ตอนนี้กลับประเทศไม่ได้ <laughs> เพราะว่าติดปัญหาเรื่องโควิด ครับ ก็
ย้อนกลับให้ดี
ยัง ยังไม่ส่งตัวกลับ เพราะว่าติดเรื่องเครื่องบินเรื่องอะไรเรื่องหลายๆอย่างหลายๆปัจจัยครับ เพราะว่าคนที่อยู่ต่างประเทศตอนนี้ก็เดินทางกลับภูมิลำเนานี่ค่อนข้างที่จะยากลำบากอ่า นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็นี่ครับ ช่วงนี้หนาวก็เลยมานอนตากยุงนี่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นยุ้งช้างเนี่ยนะครับนี่นี่ครับ นี่ครับ
นอนผิงไฟ
นี่เป็นยุ้งช้าง
นอนไฟ
ส่วนบ้านอยู่ทางนู้นครับนู่นบ้านอยู่ทางนู้น นี่ครับนอนพิงไฟเพราะว่าอากาศหนาว นี่พี่น้อง คนเฒ่าคนแก่ยุคโบราณก็จะชอบนอนพิงไฟนี่ครับ เผาฟืนข้างล่าง นี่ครับ เผาฟืนเผาไฟ
บักตรงคลีเจงหรอ
นี่ ข้างบนก็นี่นอนครับ พิงไฟ โอ้นี่ครับพี่น้อง โอเคครับผมก็ฝากกด subscribe กดติดตามช่องอุ๊ชิตับ Channel เป็นกำลังใจด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะ กบจะสุกนี่ครับ ก็จะทำเมนูตำกบกันต่อครับ
มามามา มามามา
โอ้ยเฮ้ยใครวิ่งมาวะไหนไปยืนไปนั่งตรงนั้นนี่ใครวะ บ้า นี่ครับ ตัวดื้อครับเอ้ยหนูชื่ออะไรคะ
ทั้งสาจัง
น้องจะตังน้องจะตังเรียนเรียนชั้นไหนแล้ว อนุบาลอะไร
อนุบาลสอง
อนุบาลสองโรงเรียนอะไร
โรงเรียนพนมเอ้ย
โรงเรียนพนมเฮ้ย
ไอ้หนูใส่หมวกเท่จังเลย
เฮ้ย
คือว่าคือเท่แต่ว่าคือว่า
นี่ เฮ้ย
อืม
สวัสดีครับ นี่ครับ อันนี้ก็ตัวดื้ออีกคนครับ <laughs> อ่า เออดูครับดีใจครับดีใจ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กับช่องอุ๊ชิตับ Channel ด้วยนะครับ
ก็คือได้บวชคือ
บ๊ายบาย จุ๊บ
คือได้หมวกคือเถอะว่า
จุ๊บ <laughs> นี่ครับ เอ
คือได้หมวกคืออ่ะลุงจ้ำโทรมาเขาว่าจะมา มาได้ไหม